ของชิ้นนี้น้องๆผู้ชายน่าจะชอบกันนะคะ มันคือปีกไดโนเสาร์นะคะ แต่พี่แป้งไม่รู้ว่าเฮ้ยปีกไดโนเสาร์ตัวไหนวะที่มันบินได้ด้วยอะและปีกสีน้ำเงินอันนี้นะคะน้องๆเขาแจก ห้าพัน ชิ้นของออกไปนิดเดียวเองค่ะวิธีการทำไม่ยากอยากรู้ไปดูกันค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมพร้อมกับเล่นให้น้องๆดูนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆกด play เข้ามานะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาดูค่ะว่า quest นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด สองพัน เหรียญซึ่ง สองพัน เหรียญเนี่ยเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูวิธีการรับหรือการทำเนี่ยได้เหรียญเนี่ยทำยังไงบ้าง ให้น้องๆนะคะ กดด้านขวามือเลือกแบบพี่แป้งนะคะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะคะ เราจะไปขุดกระดูกไดโนเสาร์กัน มาถึงแล้วให้น้องๆนะคะ เปิดรับ quest ตรงนี้ก่อนนะคะ เขาจะให้เราขุดหากระดูกทั้ง แปด อันนะคะ น้องๆก็ทำการขุดกระดูกด้านในได้เลย ขุดแล้วอย่าลืมเก็บด้วยนะคะ อย่าเก็บแต่กระดูกนะคะ เก็บของอย่างอื่นด้วยก็ได้ค่ะ เพราะของอย่างอื่นเราเอาไปขายได้เหมือนกัน เมื่อเก็บครบแล้วก็เอามาคุยตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เหรียญมา แล้วเราก็เอาของเนี่ยมาขายตรงนี้นะคะน้องๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เก็บเสร็จก็มาคุย เก็บเสร็จก็มาคุย แล้วก็เปิดเอา quest ใหม่แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วน้องๆก็จะได้เหรียญมานะคะ คุยครั้งหนึ่งเท่าทำทีก็ได้ห้าสิบเหรียญทำไปเรื่อยๆนะคะ